Limited Strength Pack อาหารแมวเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Rare Ticket เจ็ด จะหมดเวลาในอีกหนึ่งชั่วโมงหกนาทีเติมก็ได้วะ ไม่ขออะไรมากผมขอทุกคนแค่คนละร้อยไลค์ทำให้ผมได้ไหมอ่ะหนึ่งคนกดไลค์ให้ผมแค่ร้อยครั้งได้อาหารแมวมาแล้วแปดร้อยกว่า Rare Ticket เจ็ด Super Fest กำลังจะหมดในอีกหนึ่งชั่วโมงสิ่งที่ผมอยากได้เลยนะผมอยากได้แมวที่มันแบบเป็น limited กดไลค์ให้ผมหนึ่งทีไปหมุนไปหมุนไปหมุนไปอือหือ แลขี้กากขี้เกลือขี้เกลือน อีกหนึ่งครั้งรัวๆเร็วๆแรงๆสัมผัสได้สัมผัสได้ถึงโชคชะตา เดี๋ยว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 สี่ร้อยกว่าเลยนะมันควรจะมาได้แล้วนะมา ครั้งนี้ล่ะ Uber Rare ชัวร์ โอ้ กูจะเลิกเล่นแล้วนะเกมเนี่ยถ้าเติมแล้วเกลืออย่างนี้กูไม่เติมแล้วนะ มา Uber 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 เฮ้ย โอ้โห อ่าน่ารัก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 มามา Uber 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 rare Uber rare Uber rare Uber rare ผมอะผมอยากได้ไอเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออถ้าได้นะทุกคนอีกเท่าไหร่นะสองครั้งอะโอ้โห ครั้งสุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดเพราะว่ายังเหลืออาหารแมว สี่ร้อยนะเว้ยสี่ร้อยเลยนะเว้ยสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกูเลวร้ายมากอาหารแมวยังเหลือแปดร้อยเอ้า ใช่ใช่ใช่ใช้อาหารแมว มันต้องได้อีกสักตัวดิ Uber rare Uber rare Uber rare โอ้ กาผมน่ะเป็นคนที่ไม่เชื่อถือในพระเจ้าจนกระทั่งผมได้มาสุ่มกาชาพระเจ้าขอ Uber Rare ให้ผมด้วยเถิดไปเลย เอาละผมวิงวอนต่อพระเจ้าแล้ว พระเจ้าต้องให้ Uber พระเจ้าไม่มีอยู่จริง ไร้สาระไม่ต้องขอพรต่อพระเจ้าหรอก น่าจะเหลืออีกแค่สองครั้งเท่านั้นอุ้ยอุ้ย Uber Super Rare โอ้ยเนี่ยในคลิปที่แล้วผมมาบอกว่าผมอยากจะได้ตัวมีสีอื้อมาสักที ตัวที่สามตัวที่สามตัวที่ ครั้งสุดท้าย Uber Rare ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้ยเราคือชาวล็อกเออเยเออเยเฮ้ยผมถือว่าผมโอเคเว้ยถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ตัวที่ผมต้องการสำหรับตอนนี้นะผมอยากจะอัพ Tank Cat ให้เลเวลเต็ม มาดูกันรูปร่างที่แท้จริงเฮ้ยมันใช่อ่ะทุกคน เราลองไปลุยกันที่ประเทศสเปนกันก่อนเลยผมจะใช้ ซี พี ยู มาดูซิว่า ซี พี ยู เนี่ยมันจะฉลาดหรือเปล่าผมเคยโอ้ยเจอไอ้เคตัวใหม่นะยังไม่เคยลุยด่านนี้ ซี พี ยู ปล่อยอะไรมา ซี พี ยู อัพเป่าตุงก่อนโอ้โห ซี พี ยู ซี พี ยู ฮัลโหลนาย ทำไมนายไม่ปล่อยตัวไปค้ำยันก่อนเราเฮ้ย ซี พี ยู ซี พี ยู ปล่อยฮิปฮอปมาก่อนนะจังหวะนี้ไอ้เลควียมเอาไม่ได้หมุนเลควียมนะแต่ว่าตัวใหม่ เดี๋ยวผมกดได้ปะวะเอออ้าว ซี พี ยู ไม่ยอมให้กูกดด้วยอ่ะกดได้อยู่หุยสุดยอดผมว่าตัวเนี้ยมันคือใช่แล้วแหละเพราะว่าตัวเนี้ย War Cat ตอนแรกมันชื่อ Tank Cat ตอนนี้เปลี่ยนเป็น War Cat แล้วนะ ผมว่าตัวเนี้ยได้ได้ได้สมควรควรค่าแก่การอัปเกรดนะ อันนี้ ซี พี ยู เล่นนะไม่ใช่ผมเล่นนะโอ้โห ซี พี ยู ตบไปจังหวะนี้ ซี พี ยู ปล่อย Jurassic World เอ้ย Jurassic Cat มาเจอกับอุงอุงเข้าจังหวะนี้ ซี พี ยู ตัดสินใจยังไง ซี พี ยู มึงจะเอายังไง ซี พี ยู ฮัลโหลฮัลโหลมันเก็บตังค์ไว้ขอใครแต่งงานวะฮัลโหลมันไม่ปล่อยหน่อยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาจริงเอาจริง ซี พี ยู มึงจะทำอะไรของมึงเนี่ยรัวแล้วเฮ้ยยำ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 เฮ้ยมึงไม่เอาสักตัวละโอ้โห ซี พี ยู ไอ้บ้าไอ้แม่ย้อยโอ้ยโอ้ย เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้ผมอัปเกรดฐานมาเรียบร้อยแล้วนะ ซี พี ยู กูมึงเล่นบ้าอะไรวะเนี่ยเล่นโคตรเสี่ยงเลย มันล้อปล่อยแมวชนชั้นสูงไว้แมวสว่านแต่ผมมองว่าแมวสว่านมันไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะเป็นผมนะปล่อยซากุระไม่ก็นักสืบไบรเกอร์ดีกว่าอ๋อฉันคือจระเข้จระเข้ที่สักวันหนึ่งจะกลายเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมเอาไปไอ้พวกจระเข้พลังแห่งเลเคียมเรียบร้อยนะได้ อี เอ็กซ์ พี มา หมื่นสองพัน นะ Normal Passion มาด้วยตัวแรกที่เพิ่งได้มาใหม่นั้น Chief Cat สามร้อยสามสิบ เคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็จะได้เงินมากขึ้นเมื่อชนะศัตรูเฮ้ยน่าสนใจอัปเกรดปะอัปเกรดปะอัปเกรดปะอัพโอ้ my god อยากจะรู้ว่าร่างสุดยอดของ Jurassic Cat จะเป็นไงแต่ว่าจังหวะนี้เราไปลุยกันที่ประเทศฝรั่งเศสณประเทศฝรั่งเศสดินแดนแห่ง โอเคผมปล่อยตัวแท้งไปหนึ่งตัว ซี พี ยู แม่งไม่ยอมปล่อยตัวแท้งเฮ้ยฉันมาแล้วว้าวว้าวฉันจะปล่อยไม่สั้นใส่พวกแกว้าวชอบตรงเอฟเฟกต์มันที่แบบมันจะให้เงินเยอะขึ้นนี่แหละมันจะแบบเป็นการต่อ combo ทำให้เป๋าตังเราเนี่ยเยอะขึ้นแล้วจะทำให้เราเนี่ยปล่อย Uber Rare ได้เร็วขึ้นเว้ย จังหวะนี้โจรปะทะกอริลลาโอ้ยไอ้เจ้าพวกโจรอย่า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 เข้ามาในหอไอเฟล เป๋าตุงเลเวลแปดเรียบร้อยนะแล้วจังหวะนี้บอกเลยว่ากูไม่มีเงิน เอาไปเอากำแพงไปกินหนึ่งดอก
กอริลลาจะทุบกำแพง
เฮ้ยอย่านะอย่ามาทำลายบ้านเรานะ ลีโออาร์มสตรองเดี๋ยวนะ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 ปล่อยกำแพงไปดีว่ากำแพงไปกันก่อนโอ้โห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 กอริลลาชุบรัวๆจังหวะนี้ต้องเจอแอปเปิลต้องเจอแอปเปิลแอปเปิลผมมาถูกจังหวะด้วยนะอ้าวปล่อยฮิปฮอปไป Monster สีแดงมาอย่างนั้นหรือปล่อย carry ไปหนึ่งตัว จังหวะนี้มีเงินอยู่พันแปดพันเก้าอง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 โดนหยุดเวลาโอ้โหโคตรเถื่อนนะซากุระผมมาเรียบร้อยอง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 โดนหยุดเวลาเถื่อนแท้อะไรแท้ดูเลือดเลือดป้อมโอ้โหหายทีละพันสองพันได้ อี เอ็กซ์ พี มาหมื่นกว่าตัวต่อมาที่เราจะไปลองกันคือ Swordman Cat นะฝึกฝนตัวเองทุกวันเพื่อที่จะกลายเป็นนักดาบเวทมนต์ จะโจมตีไอ้พวกศัตรูสีแดงแรงขึ้นแล้วก็ตัวนี้โจมตีแบบซิงเกิลณประเทศเยอรมนีดินแดนแห่งเบียร์อัพเป๋าตุงมาก่อนจังหวะนี้จัดไปหนึ่งดอก อันนี้ไปคำยันไกลๆและ step ต่อมาคือรอปล่อยโจรเพื่อฟาร์มเงิน
N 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 N.
เราจะฟาร์มเงินให้นุชเองนะนุชไม่ต้องกลัว
N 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 N.
เอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้าแมวขโมยอย่ามาขโมยกินเบียร์พวกเราไม่ต้องรอเป่าตังเลเวลแปดแล้วเนี่ย ปล่อย carry ไปหนึ่งตัว จังหวะนี้เราจะต้องแบบ เน้นเกมไวจบได้จบไปนี่มันยุคเลยนะซองของแมวผมนี่นาหมาศัตรูตัวสีแดงจังหวะนี้ต้องเจอดาบไปอ้าวเป็นไง ไม่ได้เห็นดาบกันเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วนุชเราไปขโมยของมาได้แล้วได้อะไรมาบ้างอะเราได้ อี เอ็กซ์ พี สำหรับตัวเราเองฉีกจดหมายรักตอนที่แบบไปนัดบอร์ด ไอเรื่องแบบนี้คือต้องรายงานด้วยเหรอได้ อี เอ็กซ์ พี มานะรู้สึกปวดไมเกรน ภายใต้ท้องฟ้าที่ไร้ก้อนเมฆไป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 รัวๆไปรัวๆเดี๋ยวไปดูสรุปตอนจบได้เยอะอยู่นะได้อาหารแมวสองรอบแล้วเนี่ย ในโลกที่ป่าเถื่อนแคทกันสลิงเกอร์ผู้ผดุงความยุติธรรมจะลากคอไอ้พวกชั่วช้ามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอง ศัตรูที่เป็นสีดำจะโดนฆ่า slow ส่วนตัวข้านั้นโจมตีได้ทีละหนึ่งเอาแหละณประเทศเดนมาร์กดินแดนแห่งนางเงือกเฮ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องปล่อยนักดาบก่อนเดี๋ยวไม่ได้ดูอีก
ฉันจะทำลายล้างยุคสมัยแห่งความมืด
เฮ้ยอย่าไฟกากมาก <laughs> ตอนที่แมวตัวนี้ฟันเนี่ยเป็นไฟด้วยนะมา Gunslinger ในโลกที่ป่าเถื่อนไร้ซึ่งความเมตตา หากระสุนแห่งความเที่ยงธรรมว้ายอุ้ยเจอช้าง หากระสุนแห่งความเที่ยงธรรม จะกำจัดความชั่วร้ายให้สิ้นซากอัพเป่าตุงก่อนเลย อาจจะแบบได้ปล่อย uber rare แน่นอนยิงแล้วเหรอ ระยะมันอยู่ตรงไหนอะ โอ้โห Gunslinger กู ง่อยมาก <laughs> มันเป็นตัว carry ที่แบบระยะไม่ได้ไกลเท่าไหร่ลองดูว่ามันจะหยุดตรงไหน เออ ระยะก็ไม่ได้ไกลมาก Neo Armstrong สำหรับ Neo Armstrong เนี่ยผมไปอัพ power มาแล้วเว้ยมันก็เลยแบบแรงนะอ่าดูดูว่าซากุระของผมหนึ่งตัวเนี่ยจะไหวหรือเปล่าหนึ่งดาบหนึ่งเข็ดซากุระไปละค่ะ อ้าวไม่ขิดว่ะแต่ว่าจังหวะนี้เป่าตุงเต็มเรียบร้อยหนึ่งดาบหนึ่งขิดไอตัวล่างอะขิดเฮ้ยต้องปล่อยตัวแทงแล้วจังหวะเนี้ยฮิปฮอปไป อ่ะเคลียร์ด้านล่างเรียบร้อยเฮ้ยแต่ว่าซากุระเอาไม่ลงว่ะปัมปัมปัมฉันคือช้างพวกตัว Uber ผมเนี่ยผมไม่ได้ตีบวกมาเลยไงดูดูเลือดป้อมดูเจอกองทัพแมวเหมียวร้อยอสูรเข้าไป ปับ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 เก้าพันหกพันสี่พันหมื่นสาม อ้าว Uber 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 แล้วพระเจ้าได้โปรดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
Surprise!
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดผมจะลองวิงวอนต่อพระเจ้าสักครั้งหนึ่ง ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงนะ นะ นะ ไปเลยหนึ่งครั้งสวยๆหมุนไปโชคชะตาจงหมุนรอบตัวผม Uber เอ้าเฮ้ย Uber rare อีกแล้วเหรอ Summoner ซาโตรุ skill เยอะมากเอาไว้อธิบายตอนเล่นแล้วกันเพราะว่าตอนนี้แมวผมเยอะมากแมว rare กูยังใช้ไม่หมดเลยเนี่ย อ่ะตัวต่อมา Tin Cat นะแมวกระป๋องมันจะทำให้ศัตรูที่เป็นสีดำเนี่ยโดนผลักไปด้านหลังเอาแล้วนะไอ้เจ้าพวกเพนกวินโดนโดนหัวฉันโขกไปสิและแล้วสวรรค์ของเหล่าปลาก็โดนทำลายโอ้โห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 ดินแดนแห่งผู้ดี เลือด แปดพัน น้อยมากเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม